สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่ 1 การแข่งขันหมากฮอส ออนไลน์นะครับกับทางด้านแอปหมากฮอสขั้นเทพ คู่แข่งเดินทรงนี้มาเรา เข้ากินไปเลย เดินทรงนี้เป็นสามเหลี่ยมยกก้อน เดินเป็นทรงนี้มาขึ้นไปนี่ เป็นสามเหลี่ยม เขาเป็นมาตรฐานเราเป็นสามเหลี่ยม ขึ้นไปทรงนี้ต่อเข้ามา ต่อเข้ามาต่อเข้ามา ไปทรงนี้ มานี่ ต่อกินไปทรงนี้ ขึ้นมานี่ ขึ้นไปนี่ มานี่ ไปนี่ครับ คู่แข่งเหมือนไม่แน่ใจว่าจะเข้าไหนดีระหว่าง 24-20 หรือว่า 18-15 สองตัวนี้น่าสนใจทั้งคู่ 24-20 เราไปทางนี้ กินไป คู่แข่งสะบัดสอง สะบัดสองมาทางนี้โอ้โห กินพื้นที่มาดีซะด้วยนะ ไปครับ ลงมา ไปครับผม มานี่ ไปครับผม ลงมานี่ ไปนี่ มานี่ ไปนี่ครับ รอแป๊บหนึ่ง รอสักครู่สักครู่ เข้ากินเสียเลย อุดฝั่งนี้นะครับอุดฝั่งนี้ หนีมาฝั่งนี้ โยกมาฝั่งนี้ ถ้าเดินไปเดินมาตัวคนนี้ก็คงจะเสมอกันเนาะเราลองเดินตัวนี้ก่อน ถ้าไป32ก็ได้ครับไป32ก็ได้ไม่มีปัญหา ทีนี้เขาเข้ามานี่ ไปนี่ ขึ้นมานี่ ไปนี่ ขึ้นมา เข้ากินคนละตัวไหม หนี ไปตรงนี้ มานี่ ไปตรงนี้ มานี่ เสมอครับโอ้โห คู่แข่งคนนี้ โคตรเหี้ยมเลย <laughs> สุดยอด อย่างโหดสายโหดเลยครับงานนี้ สายโหด ขึ้นมา ขึ้นมา ตัดหน้า สรุปคือตัดหน้า มาตรงนี้ น่าจะเป็นก้ามปู นั่นไงก้ามปูเข้าให้ ไปตรงนี้ ก้ามปูเข้าให้ ขึ้นไปโอ้มันนะครับ รับก้ามปูแนวทางใหม่รับก้ามปู รับก้ามปูไปนี่ คอยดูซิว่าเราจะพิชิตคู่แข่งคนนี้ได้ไหม เขาเดินแต่ละดอกนี่สุดยอด รับก้ามปู เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน รับก้ามปูที่เด็ดแน่นอน ไปครับ ต่อ2ไปกินตัวนี้นะครับ เรียบร้อยครับเขายอมแพ้นะครับแต้มนี้ มาดูคู่ที่2ครับผม ขึ้นไป มาทางนี้ ขึ้นไปมาทางนี้ออกทรง5แต้มขึ้นไป ออกทรงกองโจรขึ้นไป เอาละครับปิดโจรไหม ถ้าปิดจะเป็นอะไรไหม <laughs> ก็คาใจเหมือนกันนะถ้าปิดจะเป็นอะไรไหม ถ้าเดินปิด ขึ้นไป ปิดทางกองโจรนะครับ ปิดทางกองโจรเมื่อกี้เจอ ก้ามปูมาแล้วเนาะ1ชุด เจอก้ามปูมา1ชุดขึ้นไป มานี่แทรกกิน ต่อคนละตัวนะครับ กินหนีไปเขากินมาทางนี้ กินไปทางนั้น มานี่ ขึ้นไปทางนี้ ขึ้นมาทางนี้ มานี่ครับ อ้าวไม่เดินซะแล้ว อย่านะคะแนนอย่างเยอะจะมาท้ออย่างนี้ไม่ได้นะไม่ได้นะ <laughs> คะแนนคุณตั้งเยอะ คุณจะมาท้อง่ายๆไม่ได้นะ ไม่ได้ไม่ได้ คะแนนเยอะกว่าผมอีกนะครับคนนี้ ขึ้นไป ขึ้นมา แทรกกิน แทรกยาว หนีมานี่ แทรกยาว หนีมานี่ เข้าฮอต มานี่ เข้าฮอตกิน หนีออกมา แพ้ชนะเป็นเรื่องปกติ เข้ามานี่ มานี่เขาจะฆ่าหัวเราแล้วทีนี้ <laughs> เขาจะฆ่าหัวกูแล้ว เข้ากินหนึ่งตัว เอาละครับเขาเสนอทางเลือก เรากินไปทางนี้ครับผม เขาเสนอทางเลือก ไปนี่ เสนอทางเลือกให้กับเรา มานี่ ถอยยาวมาก่อน ถอยยาวมา จี้เข้ามา พาอีกตัวหนึ่งเข้าฮอตดู มานี่ ไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง มานี่ เข้าฮอตตัวที่สองแล้ว หมากเรามันมาเสียตรงที่มันกระจุกกันอยู่สี่ตัวนี่แหละครับมันขยับไม่ได้เลย งั้นเราลองไปนี่สิ เดินไปนี่ให้เขากินไปทางนี้ แล้วเดินตัวนี้ไปทางนี้ให้เขาเลือกกิน อย่าปล่อยเวลาหมดพี่กินมาทางนี้ แล้วเราก็เดิน จับนี่ กินลงมานี่เราก็กิน3ต่อ 1 2 3เขาเรียกว่าแอบกิน3นะครับ ช็อตนี้เรียกแอบกิน3ไปนี่ มานี่ ฆ่าฮอต เฉยๆนี่ง่ายๆไม่ต้องให้เดินหลายที เรียบร้อยครับ เอาละครับเราได้ชัยชนะมา1เกม ขึ้นมานี่ ยันขึ้นสูงเลย ในเมื่อเขาอยากย่อก็ให้เขาย่อไป เราขึ้นสูง เป็นโจร เมื่อกี้เราปิดเกมกองโจรไปแล้วเนาะ เราขึ้นมาทรงนี้ เขาออกทรงนี้เราไปนี่ โจรเดินก่อน ไปนี่ มานี่ ไปนี่ เอาต่อเข้ามา เกมนี้ท่านพบเจอได้บ่อยแน่ๆครับลักษณะการต่อเข้ามาทรงนี้ พบเจอได้บ่อยแน่ๆ ขึ้นไป มานี่ ไปนี่ครับ มานี่ เข้าไปทรงนี้มานี่ เราเดินไปนี่ให้กินหนึ่ง แล้วก็เดินขังไปนี่เนาะ ขังเขาไว้เฉยๆนะครับไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้ยิงสองยิงสาม แค่ขังไว้เฉยๆ ถ้าเดิน26 23เขาจะโดน3ต่อ เราจะเดิน15 19แล้วก็6ไป9เขาตัดออกเลยครับเขารู้นะครับ <laughs> เขารู้แผนเรา เขาตัดออกเลยนะครับเขารู้แผนเรา ก็ไม่ธรรมดานะครับ ก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน เขาก็อ่านเป็นเหมือนกันงานนี้ เฮ้ยเกือบเผลอนะครับเขาคงจะคิดว่าเฮ้ยเกือบไปนะนี่ เกือบเดิน26มา23อย่างที่ผมพูดนะครับ มานี่ คราวนี้เขาจะมาเข้ากินหมายเลข14เรากินไปเสียก่อน เขากินตามมา เขากินตามมา เราเข้ากิน2อุดไหมเอ่ยอุดไหม อุดเข้ามา ตัดหางออกก่อนกินไปทางนี้ รอกิน2อีกตัวหนึ่ง หนี ตามมากิน2อีกทีหนึ่ง เอาละครับคู่แข่ง 3 2 1 0 หมดเวลาจ้อยเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับมาถึงคู่ที่3นะครับของการแข่งขัน คู่แข่งเดินกองโจรเดินก่อนนะครับ กองโจรเดินก่อน ขึ้นมาทรงนี้ ขึ้นไปทรงนี้ มานี่ มานี่ ขึ้นมานี่ ไปนี่ ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับ ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับผม ไปครับผม เดินมานี่ เบี่ยงไป เบี่ยงไปเบี่ยงไป มานี่ ขึ้นไป หนีไปก่อนอู้ยเขาลงมาเข้าฮอตนี่หว่า ตายเลยงานนี้ ขึ้นไป ให้กินหนึ่งตัว แทรกเข้ากิน ไปนี่ครับ ขึ้นมานี่ ไปนี่ครับผม ขึ้นมานี่ เข้าไป เอาละครับคู่แข่งแป๊บหนึ่ง แข่งคิดอยู่ เรากินฟรีหนึ่งตัว เข้ามากินสอง เบี่ยงไปก่อนนะครับเบี่ยงไปก่อนตัวนี้ กินไปหนึ่ง อ้าวจับท้าย ยื่นให้กินหนึ่งตัว กินพี่ แล้วเวลาจะหมดแล้วเดินน่ะเดินสักตัวหนึ่ง ถอยมา แล้วก็เย่สองซะ นะครับ เย่สองไปเลย มานี่ก็ จับนี่ มานี่ก็ ไปนี่ มานี่ก็ ดักนี่เลย ลงมานี่ ต่อไว้ ไป ขึ้นไป ขึ้นไปครับผมมานี่ ขึ้นมานี่ ขึ้นไปทรงนี้ ขึ้นมานี่เป็นกองโจร มานี่ ไปนี่ครับ ขึ้นมาทรงนี้ ไปทรงนี้ ไปนี่ครับผม ขึ้นมานี่ ไปทรงนี้ ไปนี่ ดักหน้าดักหลัง ขึ้นไปทรงนี้ ไปครับ ขึ้นมานี่ เบียดไป ไปครับผม อ๋อก็ต่อสอง ก็ต่อสองงานนี้ ต่อสองทิ่มออกมา ขึ้นไปนู่นครับ มานี่ ไปทรงนี้ ขึ้นมานี่ ดักทรงนี้ดีกว่า 27 23 ก็ได้นะ แต่ว่าผมชอบทรงนี้มากกว่า มานี่ เข้ากิน ไล่กิน ไล่กิน เอ้า ยอมแพ้ไปแล้วครับ โอเคครับ